ก็มีอาจารย์เฟื้อเป็นบุคคลที่อาจารย์อยากจะเรียนรู้ด้วย อาจารย์ <coughs> อยากจะเรียน painting อยากจะเรียน paint เข้ามาที่นี่ ตอนนั้นอาจารย์เฟื้อยังสอนอยู่ เป็นเป็นชีวิตจิตใจ แล้วเนี่ยเป็นเหตุที่ว่าทำไมถึงเลือก paint มาแสดง
อืม
ใช่ไหม เพราะหัวใจเรามัน ฝักใฝ่อยู่กับ painting แต่เวลามาเรียนเนี่ยเราเลือกเรียนปั้น เลือกเรียนปั้นก็เพราะว่าอยากจะรู้เรื่องเทคนิคใหม่ๆ <coughs> แล้วก็ <coughs> เนื้อหาที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ในแนวทางใหม่ ที่มีเทคนิคหลากหลาย มีการสลักหินสลักไม้ เชื่อมโลหะ อะไรเงี้ย แต่ก็เป็นเรื่องการเรียน การเรียนในในช่วงเวลานั้นที่มีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงปรับปรุงเพื่อเปิดทางให้ นักศึกษาเนี่ยได้ เลือกทาง เลือกสิ่งที่จะเรียนรู้ ตาม ความชอบหรือไม่ชอบ
อืม
ในช่วงนั้นก็เลยตัดสินใจเรียนในช่วงเวลาที่อาจารย์เนี่ยเกษียณพอดี
โอ้
อาจารย์เกษียณเมื่อเมื่อตอน ที่ผมอยู่ปีสาม อยู่ปีสามอาจารย์เฟื้อเกษียณ ไม่ได้สอน แล้วก็ช่วงเวลานั้นอ่ะ พวกที่เรียน painting ก็ก็ร่อยหรอลงไปเหลือแต่ paint painting ในแนวทางใหม่ สร้างสรรค์ซึ่ง ผมก็คิดว่า ถ้าเรียน paint เนี่ยก็ไม่อยากเรียน เพราะว่า เราก็ คิดว่าตัวเองเนี่ย ทำได้แล้ว ในในในรูปแบบทุกรูปแบบตั้งแต่
อืม
ในขั้นพื้นฐานจนถึงสร้างสรรค์อะไรเราก็ชอบที่จะทำอยู่แล้ว ก็เลยมาเลือกเลือกเรียนปั้น <laughs> พอเลือกเรียนปั้นพอเรียนจบแล้วก็ได้สอนได้ทำงานได้ แล้วพอ
ยาวเลย
พอมาเจอ ก็ถามว่า จะเลือกผลงานชิ้นไหน ก็มันมันผลงานที่ที่เคยทำเมื่อตอนจบใหม่ๆก็ตอนนั้นเรียนปั้นเสร็จแล้วจบแล้วอยากเขียนมากแล้วก็ชีวิตตอนนั้นมัน มันอึดอัดมาก มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่จะเลือก เลือกเพ้นท์มาแสดง เลือก ความอะไร เลือกชีวิตจิตใจของเรามาแสดง
อืม
ก็เลยเลือก painting ชิ้นนี้ ว่าชิ้นนี้เป็นเป็นชิ้นที่ เป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งที่ ตอนนั้นมันเขียนออกมาแล้วมันผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ชีวิต ผ่อนคลายความอึดอัดที่เรามีอยู่อย่าง มากมาย
โอ้กี่ปีแล้ว
เมื่อตอนสักปีหนึ่งเก้า เป็นเป็น painting สีน้ำ เขียน ทะเล ตอนนั้นไปทะเลกับรุ่นสมภพเนี่ย สมภพบุตรราช
อืม
เขาอยู่ปีหนึ่งแล้ว ผมก็ไป ไปพักผ่อนแล้วก็เขียนรูปสีน้ำขึ้นมา ก็เลย ตอนนั้นก็เหมือนกับไปฝึกมือใหม่ แล้วก็ก็เขียนเขียนเขียนประมาณสักเกือบสิบรูป แล้วมันไม่ได้สักรูปเหลือรูปสุดท้ายอ่ะก่อนที่จะกลับ มันก็เป็น <laughs> เป็นเรื่องน่าประทับใจแล้วชิ้นสุดท้ายมันมันพอดีลงตัวแล้วได้แล้วก็เลย ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ที่ห้องเพราะว่า ตอนช่วงนั้นนะที่ว่าอึดอัดเนี่ยเวลาอยู่ในห้องแบบมันเหมือนห้องกับมันบีบ บีบความรู้สึกของเราตลอดเวลามันแคบมาก
อืม
อึดอัดมาก
อืม
แล้วก็ไปเขียนสีน้ำมาชิ้นหนึ่งแล้วมาติดที่ห้อง แล้วก็พวกลูกศิษย์ที่เรียนตอนนั้น มีลูกศิษย์ขึ้นไปก็ชอบหลายๆคนก็ชอบ บางคนก็อยากได้ฟรี ขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกขอแล้วขออีก
ค่ะ
บางคนก็อยากจะซื้อ มีคนหนึ่งที่เป็นนายทหาร ตอนนี้เกษียณอายุแล้วเป็นพลเอก เขาก็ขอซื้อในช่วงนั้นน่ะนะ ไปขอซื้อหลายครั้ง ก็ไม่ขาย มันไม่มีราคา สำหรับคนอื่น แต่มันมีคุณค่าสำหรับตัวเองก็เลยไม่ขายเพราะว่าตั้งใจจะเขียนให้ตัวเอง
อืม
ก็เลยไม่ไม่ขาย พอไปแสดง กับกลุ่มไว้ ครั้งแรก อาจารย์สวัสดิ์ก็ไปเจอเข้า ก็โดนใจ ถูกใจมากอาจารย์สวัสดิ์ชอบมากมากมาก ก็ <laughs> เราก็ปลื้มใจมากที่อาจารย์ผู้ใหญ่ซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านสีน้ำมาชอบผลงานของเรา มันก็เลยมีความสุข มีคนชอบมีคนอยากได้ มีคนอยากซื้อมีคน ชม ตลอดเวลาที่ติดอยู่ในห้อง เราก็ รู้สึกว่ามีความสุขมีความหวัง
อืม
เพราะว่ารูปนั้นมันแสดงถึงความหวัง ความโล่งความ กว้างขวางของท้องทะเล แล้วมันมีเรืออยู่ลำเล็กๆลำหนึ่ง ลอยอยู่ใน ในท้องทะเลลำหนึ่ง แล้วในในช่วง ที่เลือกมุมตอนนั้นนะมันเป็นมุมที่เป็นอ่าวอ่าว <coughs> อ่าวอุดม ตรงไปที่แถว แถวชลบุรี สัตหีบตรงระหว่างช่วงนั้น มันเป็นอ่าวแล้วก็เขียน แหลมที่มันยื่นเข้าไปใน ในทะเลในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตก แล้วส่องแสงไปกระทบที่ ผิวน้ำ มีประกายระยิบระยับ ผ่านไอ้แหลม ปักแหลมนั่นออกมันก็เป็นมีหมอกยอมองย้อนแสงนิดหน่อย มันก็มีประกายทะเลมีก้อนหิน ดำๆที่อยู่ระยะหน้า ท้องทะเลที่มีเรือลำเล็กๆซึ่งมันมันมีความหมายสำหรับผมมาก กำลัง เคลื่อนไหวเข้าฝั่ง มันมีความหมายมากๆ <laughs> ก็จึงเลือกชิ้นนี้ขึ้นมาแสดง
อืม ฟังแล้วประทับใจมาก
นะ แล้วชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ทุกคนเห็นแล้วก็จำได้ ว่าเป็นสีน้ำของผมที่ ทุกคนประทับใจ แต่ไม่รู้เขาเขาไม่รู้ความหมายแต่เขาประทับใจ แต่ในในส่วนตัวของผมมันมีความหมายมาก
อาจารย์บอกว่าเห็นที่ไรก็จะไม่ลืมความรู้สึกนั้น
ก็ มันเป็น มันเป็น ภาพพื้นฐานเล็กๆสำหรับผม มันมีความหมายกับชีวิตผม
อืม อาจารย์เป็นประติมากรนะ <laughs> แต่ว่ามีงานเพ้นท์ที่เป็นแบบความประทับใจของตัวเอง
ใช่ ก็ตั้งใจจะมาเรียน paint กับอาจารย์เฟื้อ ตั้งใจที่จะเป็น painter เข้าไปหาอาจารย์หลายครั้ง หลายหนเราก็ได้ ความรู้มา ทำ มาสร้างตอนนั้นเรียนสีฝุ่นกับอาจารย์ อาจารย์จะสอนอาจารย์สอนมีผู้ช่วยแล้วก็เวลาตรวจงานผมจะขึ้นไปหา อาจารย์บ่อยๆ อยากจะเรียนอาจารย์เฟื้อมาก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 ๆ <laughs> อยากจะเป็น painter มากๆมันก็ไม่มีคำอธิบายใดๆ
อื
มัน ทุกวันนี้ก็ยังนึกถึง painting มันมันไม่รู้อะไร
แต่อาจารย์มาทางปั้นแบบทั้งเป็นอาจารย์แล้วก็ทั้งทำงานก็แทบจะไม่มีเวลา
เอ่อก็ ก็
อาจารย์แอบ paint บ้างไหมคะ
ทำปั้นก็ นานๆจะทำทีทำทั้ง abstract ทั้งทั้ง รูปเหมือนอะไรต่ออะไรก็ มีน้อยมากตอนหลังนี้น้อย ก็เคยได้รางวัลทางทางงานจิตรกรรม
อืม
มาครั้งหนึ่งที่แห่งชาติแล้วก็ งาน ที่ ธนาคารกสิกรครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็อยากทำ painting อยากทำงานสองมิติ ก็ทดลองดู ก็พอ พอมีแนวทาง ในทาง painting นิดหน่อยแต่ยังไม่ได้ทำจริงๆแต่ ในใจเนี่ย <laughs> มันก็ได้แต่คิดเคย เคยซื้อแปรงซื้อสีซื้อแคนวาส แล้วมันก็ไม่ได้ทำ จนแคนวาสกรอบ
อืม
ผุพัง ก็ยังไม่ได้คิด <laughs> มันก็เป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับตัวเอง คิดว่า ในอนาคตเนี่ย คิดว่า อยากจะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่
อืม